ขอ how to ให้เขาขอแต่งงาน เร็วๆค่ะ อันนี้อยู่ในสั่งรัก อยู่ในสั่งรัก ถ้าคุณจะเอ้ยนะเร่งรัดสถานะให้เขาขอแต่งงานต่างๆพวกนี้ครับ คือถ้าเขาไม่ขอแต่งงานเขายังติดอะไรบางอย่าง เขายังมีข้อสงสัยในตัวของคุณบางอย่าง คุณต้องทำให้เขา ไม่เกิดข้อสงสัย นะครับเขายังคลางแคลงใจในตัวของเราบางอย่างครับครูไม่รู้ครับว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเป็นยังไง แต่ถ้าคนไม่ชัดเจน คนไม่ขอแต่งงาน คนยังไม่ค่อยโทรหา ยังไม่ค่อยอินกับเราเนี้ยครับ เขาติดคำถามในใจบางอย่าง คุณต้องทำให้เขาเคลียร์คำถามในใจครับ อันนี้อยู่ในสั่งรัก นะครับโอเคไหมครับ เพราะอะไรครับ ถ้าให้ครูบอกเกี่ยวกับ how to เนี่ยครับ มันมีหลายอย่างมากเลยครับ ที่จะทำให้คนชัดเจนนะครับ9ข้อห้ามทำ33คำห้ามพูด หรือ คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจำไว้นะครับ คนเราจะรักใครก็ตามที่อยู่ใกล้กับคนคนนี้แล้วฉันรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คนเราจะรักคนแบบนี้ครับ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วเสริมให้เขารู้สึกเป็นคนมีความมั่นใจมากขึ้นหรือเปล่า ชมเขาหรือเปล่า ชมเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ เมื่อ3อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นตอนเย็นนี้ นี่คือการบ้านนะครับนะอันนี้อยู่ใน สั่งรักนะครับโอเคไหมครับ